เคแล้วนะ แต่เราไปกำหนดขอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็เวอร์ไปนะ เพราะฉะนั้นมันต้อง reasonable ด้วยนะตัวเลขต่างๆค่ะ มูลค่าของกระแสเงิน กระแสเงินเข้าเหมือนที่เราคำนวณเมื่อกี้นักศึกษาก็ดูตารางแล้วก็ตอบมานั่นแหละ คือ cash inflow นะคะ cash outflow ก็คือเงินที่ลงทุนนะคะ เมื่อเราดูเงินเข้ากับเงินออกเทียบกันแล้ว ถ้าเงินเข้ามากกว่าเงินที่ออกไป แปลว่า เอ็น พี วี เป็นบวก ถือว่าลงทุนได้ ตัดสินใจลงทุนได้ค่ะ อาจารย์ไปที่ Star Stadium ที่เดิมค่ะ ตอนทานบะหมี่เกี๊ยว มันล่วงหายไปหรือยังคะ ตัวอย่างตรงนี้ ลงทุน เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วก็ประมาณว่าแต่ละปีจะมีรายได้ มีต้นทุน มีค่าใช้จ่าย แล้วก็มีกำไรสุทธิปีละ หนึ่งหมื่น นะคะ โจทย์อันเดิมนะคะ ถ้าเราจะมาดู เอ็น พี วี เอิ่ม ถ้าจะดู เอ็น พี วี นะคะ กระแสเงินสดสุทธิต้องนำมาใช้ กระแสเงินสดสุทธิก็คือกำไรสุทธิหมื่นหนึ่งบวกกับค่าเสื่อมราคาที่ไม่ต้องจ่ายไปเป็นเงินสดนะคะ เราก็ดู net cash flow ปีหนึ่ง สองหมื่นสี่ จำโปรเจกต์นี้ได้ไหมว่ากี่ปี ห้า ปีค่ะ เพราะฉะนั้นปีหนึ่ง สองหมื่นสี่ ห้า ปี ห้า ปีช่วยคำนวณซิว่าถ้าอัตราผลตอบแทนที่ต้องการเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ discount rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเงินเข้ามานะคะ ปีละ สองหมื่นสี่ ห้า ปี จะเป็นเท่าไหร่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เงินงวดคือ สองหมื่นสี่ ห้า ปี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ค่ะ เป็นเท่าไหร่คะ โอเคค่ะ แปดหมื่นสี่ร้อยห้าสิบสอง นะคะ ในสไลด์ ในสไลด์ เอ่อ ของอาจารย์เคยบอกแล้วนะว่าอาจารย์เอามาจาก text เขา เขาใช้ตารางแค่ สาม digit นะคะ ก็เลยออกมา เอ่อ เคลื่อนกันนิดนึงนะคะ ตารางที่นักศึกษาถืออยู่นั้นจะมีอยู่ สี่ digit ค่ะ ก็โดยประมาณนะคะ แปด หมื่นสี่ร้อยสี่สิบแปด นะคะ ตามสไลด์ตรงนี้นะคะค่ะมันต่างกันตรงที่ digit ที่ใช้เท่านั้นเองค่ะ นี่คือเงินเข้านะคะที่เข้ามาทุกงวดปีละ สองหมื่นสี่พัน ตลอด ห้า ปี ตอนเลิกโครงการ ได้เงินซากค่าซากมาอีก ห้าพัน อันนี้ได้ก้อนเดียวค่ะอ่ะ เงิน ห้าพัน ในปีที่ ห้า และ discount คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ตารางที่เรามีคือ สี่ digit เนาะ เอามาแค่ สาม พอ อาจจะได้เหมือนสไลด์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าจากตารางคือ ศูนย์จุดสี่เก้าเจ็ด นะคะ คูณ ห้าพัน ก็จะเป็น สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ค่ะ เงินเข้ามี สอง จำนวน แปดหมื่นสี่ร้อยสี่สิบแปด กับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า รวมเป็น สองจำนวนนี้นะคะ รวมเป็น แปดหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบสาม เนาะ อ่า เงินเข้าเป็นไงกว่าเงินที่จ่ายออก มากกว่า มากกว่าเท่าไหร่คะ เจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบสาม ถ้ามากกว่าอย่างนี้ เอ็น พี วี เป็น
บวก
บวก แปลว่า
ลงทุนได้
ลงทุนได้ค่ะ ตัดสินใจลงทุนได้นะคะ จริงๆยังมีตัว ไอ อาร์ อาร์ ตัว ดี ซี คือ เอ่อ benefit cost ratio เอามาเสริมคิดได้อีกนะคะ แต่ไม่จำเป็นแล้วนะคะ อาจารย์ว่านักศึกษาเข้าใจเรื่องนี้ละนะคะ ลองคิดนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะกลับบ้านเร็ว ซึ่งเป็นไปได้สูงข้อ ยี่สิบสาม ค่ะ
แหม่เนี่ยทาไว้หมดเลยนะ
ข้อทีข้อ
<laughs> แต่แต่ผิดหมด
ข้อ ยี่สิบสี่ เอ่อ ยี่สิบสาม ทีนะ ยี่สิบสาม
ไม่แน่ใจว่ะ เปิดตารางถูกหรือเปล่า อืมเดี๋ยวดูใหม่ หลังจากได้เรียนมาแล้ว สี่ปี อายุการใช้งานสี่ปี น่าจะผิด น่าจะผิดแหละเธอ
ศึกษาได้ค่าจากตาราง สามจุดหนึ่งเจ็ดศูนย์ เอ่อของนักศึกษาเอาคือโจทย์บอกมาแล้วอะนะคะ โจทย์บอกสะดวกเกินไปไหม อ่ะ ก็ ก็ได้ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบ แล้วก็มีค่าทราบ หกพัน ที่ได้ครั้งเดียว ค่าจากตารางคือ ศูนย์จุดหกแปดสาม ซึ่งก็ได้ สี่พันเก้าสิบแปด ค่ะ รวมแล้ว รวมแล้วคือขอถามว่า cash inflow รวมแล้วเป็นเท่าไหร่
สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด
ก็สองจำนวนรวมกันเนาะ ก็จะเป็น สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งเทียบกับ cash outflow เป็นไงคะ มากกว่า
มากกว่า
มากกว่าเท่าไหร่
หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เพราะฉะนั้น accept คือยอมรับการลงทุนได้ ตัดสินใจลงทุนได้ จริงๆแล้วเนี่ย มันควรจะดู payback period ดู อาร์ โอ ไอ ด้วย ใครคิด อาร์ โอ ไอ กับ payback period ข้อนี้แล้วบ้าง มีไหม เอาหานิดนึงค่ะ payback period ได้เท่าไหร่
เอแบ็ค ลืมไปแล้ว
ถ้ามีคำตอบนะคะ payback period กับ อาร์ โอ ไอ ส่งใครเสร็จก่อน ส่งส่งเสียงตอบมา ถ้าถูกกลับบ้านได้ค่ะ
เงินลงทุนหารกระแสเงินสด
อ่าตอนนี้ให้หา payback period กับ อาร์ โอ ไอ ในข้อนี้ค่ะ
สี่หมื่นสอง สี่หมื่นสองหารกระแสเงินสดสุทธิรายปี เงินสิ
เก้าสี่หก
อืม อืม
เก้าจุดสี่หก
ก็ไม่ใช่หรอกนี่แหละตอบนั้นเลย
เก้าจุดสี่
เก้าจุดสี่ เออ เก้าจุดสี่จุด ได้แล้วครับ
ได้แล้วอ่าส่งเสียงตอบมา
Payback period สามปีครับ
Payback period สามปี อาร์ โอ ไอ
อาร์ โอ ไอ ห้าสิบแปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ครับ
อาร์ โอ ไอ ไม่ถูก
สิบห้าจุดสี่ป่ะ
ไม่ถูกค่ะ
Payback period ถูกไหม
Payback period ถูกค่ะสามปี อาร์ โอ ไอ ลองดูใหม่สิ
กำไรสุทธิเฉลี่ย
เดี๋ยวนี้ก่อนเอาไป นี่ไงนี่นี่เขาไปเอาไปคูณเอาไว้ เอาเลยเอาเลย เฮ้ยมันจะเยอะไปไหม ไม่ใช่ไม่ใช่มันยังไม่ได้หาของหาของอะไรเลย
มันต้อง บวกค่าก่อน
ขายเก่งเลยเก่งเลย ไม่ดูเลย แป๊บแป๊บแป๊บ เออ เริ่มแรกนะของนี้เริ่มแรกนะ เออ
สี่สี่ต้องอยู่ด้านบน
ใช่
ด้านล่าง
นะครับ
ค่ะ
แปดจุดสามสามนะครับ
อะไรนะ
แปดจุดสามสาม
เท่าไหร่นะ
แปด
ค่าเสื่อมราคาข้อนี้ได้เท่าไหร่คะ
เก้าพัน
ค่าเสื่อม เก้าพัน ใช่ กำไรเท่าไหร่คะ กำกำไรได้เท่าไหร่
พันตั้ง พันสี่ลบเก้าพัน หนึ่งสี่ลบ พัน
ก็ ต้นทุนบวก ลบ
ยี่สิบจุดแปด
อ่ะถามนักศึกษาว่า net cash flow กระแสเงินสดสุทธิคิดยังไงคะ เอากำไรบวกค่าเสื่อมใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้นค่าเสื่อม เก้าพัน ถูกแล้วแหละ net cash flow โจทย์บอกใช่ไหมคะ โจทย์บอกเท่าไหร่ หมื่นสี่พัน เพราะฉะนั้นกำไรคือเท่าไหร่คะ
ห้าพัน
กำไรคือ ห้าพัน ค่ะ
ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบจุดแปด
ใช่ค่ะ มีคำตอบถูกมาแล้วนะคะ
อืม จริงด้วย
มาโชว์ให้เพื่อนดูหน่อยค่ะ
ไป ไป
เป็นหน้าเป็นตาจะได้กลับบ้านก่อน
ไปเร็ว เฮ้ย จะได้กลับบ้าน จะได้กลับบ้าน ปัง ห้าพันหารสองหมื่นสี่
โชว์ได้เลย โชว์ได้เลย ไม่เป็นไร ลายมือไม่มีปัญหา ค่ะตามว่าเลย ค่ะ
หมื่นสี่ค่ะเป็น cash flow ค่ะ ลบด้วยค่าเอ่อค่าเสื่อมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หารด้วยเอ่อสี่หมื่นสองเป็นเงินลงทุน บวกด้วยค่าสร้างค่ะ แล้วก็หารสองเป็นห้าพันหารด้วยสองหมื่นสี่ค่ะ ได้เท่ากับเอ่อศูนย์จุดสองศูนย์แปดเท่ากับยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืมอ่ะเพื่อนฟังยังงงอยู่ ขอบคุณมากค่ะ
เอาเอาวางไว้ก่อนวางวางวาง
<laughs> อันนี้อาจารย์ทวนอีกทีค่ะ อาร์ โอ ไอ หาไงคะ อาร์ โอ ไอ หาไง
กำไรสุทธิ
เอากำไรสุทธิตั้งหารด้วยเงินลงทุนเฉลี่ยนะคะ นักศึกษารู้ตัวไหนบ้าง
ค่าเสื่อม
อ่ารู้เงินลงทุนนะคะ เงินลงทุนเนี่ยมันจะต้องเฉลี่ย คือเดี๋ยวนะคะ อันนี้ เอ่อ ก็ได้เนาะ ขอเขียนนี่นะ อาร์ โอ ไอ โอ้ยมองไม่เห็น แป๊บหนึ่งหรือไม่ต้องเขียน
เขียนค่ะ
ค่ะเอากระดาษของเฮีย เฮียผู้เสียสละนะ ขอบคุณนะคะ เขียนอะไรก็ได้ลูกขอบคุณนะคะ
บอกลาย
อ้าวทุกคนคะอาร์ โอไอคิดยังไง
ลายมือไม่ไหว เอามาลายมือไม่ไหวไปต่อ พี่ก็เขียนทะเละเลย
เอาอะไรคะ กำไรตั้งนะคะ กำไรสุทธิ หารด้วยอะไรคะ
เงินลงทุน
เงินลงทุนเฉลี่ย อ่า จากตรงนี้นะ
เดี๋ยวต้องเขียนที่มาที่ไปซะหน่อย
กำไรสุทธิรู้ไหมว่าเท่าไหร่ ยังไม่รู้ รู้แต่เงินลงทุนเฉลี่ย ซึ่งเงินลงทุนเฉลี่ยเนี่ย เราลงทุนเท่าไหร่คะ
สี่หมื่น
สี่หมื่นสองพัน บวกกับซาก บวกซาก หกพัน หารสอง นี่คือเงินลงทุนเฉลี่ยตัว ตัวล่างนะ แต่ตัวบนเนี่ยค่ะ กำไรสุทธิเราไม่รู้ แต่นักศึกษามีความรู้ว่าถ้าเอากำไรสุทธิบวกกับค่าเสื่อมมันจะเป็นอะไรคะ กระแสเงินสดค่ะนะคะ คือจากสไลด์ที่เรียนมานะ นักศึกษารู้ว่ากระแสเงินสดนะนะ กระแสเงินสด มันเท่ากับกำไร อาจารย์เขียนย่อๆเนาะ บวกกับค่าเสื่อมนะคะ ค่ะ นักศึกษารู้กระแสเงินสดซึ่งโจทย์บอกว่า หมื่นสี่พัน แต่กำไรยังไม่รู้เนาะ อ่า บวกค่าเสื่อม ค่าเสื่อมเราหาจาก
สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองหาร
ลบหก
อ่ะลบด้วย
ลบหกพัน
หกพัน
แล้วก็หารสี่
หารสี่จะตกเป็น
เก้าพัน
เป็นเก้าพันนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเก้าพัน เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้กำไรอย่างเดียว ก็ทำไงคะ
หมื่นสี่
ย้ายข้างค่ะ หมื่นสี่ลบ
เก้าพัน
ลบเก้าพัน กำไรเป็นเท่าไหร่คะ
ห้าพัน
เป็นห้าพันค่ะ ได้ตัวตั้งแล้วค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้น อาร์ โอ ไอ ก็เท่ากับกำไรคือ ห้าพัน หารด้วย
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่
ยี่สิบจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ มันจะเป็น ศูนย์จุดสองศูนย์แปดสาม ก็คือ ยี่สิบจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่า ตอนนี้ดีขึ้นยังคะ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ คือเอาเป็นว่าถ้าไม่บอกอะไรมาเนี่ย <laughs> ก็เขวไปเลยใช่ไหม
กดของอาจารย์เถอะ ถ่ายไว้ยังคะอาจารย์
คือตัวเลขเนี่ยเขาบอกกระแสเงินสดสุทธิมา แต่สิ่งที่เราต้องการหาเนี่ยคือ อาร์ โอ ไอ นักศึกษารู้ว่า อาร์ โอ ไอ หาจากกำไรเป็นตัวตั้งหารด้วยเงินลงทุนเฉลี่ย เราก็แทนค่าเข้าไป คราวนี้เราไม่รู้กำไรเราก็เลยต้องต้องหา
ตัวตัวตั้ง
Payback period ไม่ได้ขาดค่ะเฮียเขาเฉลยไปนานแล้วนี่
เฉลยว่า
โถเฮีย Payback period นะเฮียเอาเงินลงทุนตั้งค่ะ สี่หมื่นสองพัน หารด้วย net cash flow หมื่นสี่พัน ค่ะเฮีย ค่ะ หารด้วย หมื่นสี่พัน ค่ะ เฮียกดเครื่องคิดเลขหรือคิดในใจก็ได้มันจะออกมาสามปี ได้ไหมคะ อ่า payback period ใครไม่ได้ payback period อีกมีไหม ผ่านไหมเรื่องนี้ ผ่านไปเลย หรือว่าจะอยากให้ออกข้อสอบ ไปไกลๆ ดูเหมือนว่าแบบจะลองแบบเจอเรื่องนี้มาเยอะแล้วอะนะคะ ตัดเลยก็ได้นะนะคะ เอออันนี้ก็โอเค เออขอขอแบบ เอ่อแสดงประโยชน์ที่ได้ใช้ค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่พูดถึงอะนะคะ ซึ่งจริงๆวิชานี้นักศึกษาไปทำ ไอ เอส ได้เยอะเลย อันนี้คืองานวิจัยที่ เอ่อผลงานเรื่องการวิเคราะห์ต้นทุนและผลตอบแทนการปลูกอินทผลัมนะคะ ได้ถูกคัดเลือกไปในงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติเป็นผลงานของอาจารย์เองนะคะ แล้วก็ ไม่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดา ขอบคุณมาก เป็นเรื่องธรรมดามากเลยค่ะค่ะ คือจริงๆเรื่องนี้ตั้งใจว่าจะไปแถวแถวอาหรับอิมิเรตอะไรเนี่ยแต่มันติดโควิดนะคะ ก็บอกนักศึกษาว่าเนี่ย มันใช้ได้จริงๆค่ะนะคะที่เราเรียนไปเนี่ย payback period ค่ะ แล้วคิด cost per unit เนี่ยนะคะ เอ่อต้นทุนเฉลี่ย ต้นทุนเฉลี่ยเนี่ย หกหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทต่อหนึ่งไร่ค่ะ แล้วถ้าคิดต่อต้นนะ สองพันสี่ร้อย สองพันสี่ร้อยเจ็ด บาท